การทำงานของกล้ามเนื้อมัดนี้ก็โฟขึ้นเยอะ จากตอนแรกที่มันเป็นหลังเต่าแล้วเป็นดานรัดที่เรียกว่าเนี่ยพังผืดรัดตรงนี้ค่อนข้างหนานะ บ่าก็โฟขึ้น หย่อนเยอะ แล้วก็ตรงนี้ที่มันเป็นหนอกนูนเลยนะคะ นี่ก็ลงมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างยึดมานานเลย ขอดูนิ้วมือหน่อยค่ะ นิ้วมือนางก็จะแบบว่าทำผิวเหลืองให้ด้วย <laughs> อ่ะลองกำมือ งอขึ้นง่ายไหม
งอขึ้นได้ แต่งอลงเสียว
มันยังเสียวอยู่แต่ยืดลงได้เยอะแล้วเนาะเพราะตอนแรกมันจะเป็นปมหมดเลย บริเวณข้อ
ใช่
ข้อเอ็นตรงนี้ค่ะ มันจะแข็งมากเลย ข้อมือเช็คข้อมือ ข้อมือก็จะนิ่มลง เดี๋ยวตอนแรกมันจะเป็นดานเลย carpal tunnel syndrome finger tendon ด้วย มาหมดเลย
เอาหมดเลยใช่ไหม
ข้างนี้ ทั้งแบบว่า tennis elbow ตั้งแต่จุดนี้เลยค่ะ
อือฮะ
ข้อศอกแล้วก็มาจุดนี้ที่มีปัญหา
สบายขึ้น
แล้วก็แบบว่าบอกว่าใจดีหรือใจร้ายก็ไม่รู้นะคะ เป็นผู้จัดการร้านจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็คือพอนวดเสร็จแล้วค่อยบอกเราว่านางเป็นใครอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะที่ไว้วางใจให้เราดูแลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ